เดี๋ยวคลิป EP นี้มาแจกโปรแกรม แก้ไวรัสซ่อนไฟล์กันนะครับ ในปี 2025 เลยดอนๆเลยฮะ เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ มาดู Drive ที่ ไฟล์ที่มันซ่อนนะครับ วันนี้ผมเสียบ USB เป็น external hard disk นะครับ ที่โดนไวรัสซ่อนไฟล์ หรือว่าถ้าใครมี USB ที่เก็บไฟล์ไว้แล้วมันโดนซ่อนก็ สามารถเอาโปรแกรมนี้ไปใช้งานได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มันจะมีเนื้อที่ข้อมูลที่มันกินไปแล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลเราก็ยังอยู่ในนั้น แต่พอเราจะเปิดนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป มันจะกลายเป็นรูป shortcut แบบนี้ครับ นะครับ ดับเบิลคลิกยังไงมันก็กลับมาโฟลเดอร์แรก เนี่ยมันเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับ จะกดโชว์ จะกด view กดโชว์ hidden item มันก็ไม่ออกมานะฮะ เห็นไหม นะ อันนี้คือลักษณะของไวรัสซ่อนนะครับ ทีนี้วิธีแก้ เดี๋ยวเรา ไปเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ที่ ใต้คำอธิบายคลิปให้นะครับ เราสามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้นะครับ อันนี้เป็นของวิทยาลัยเลยนะครับ ที่เขา เอามาแจกนะ นักเรียนนักศึกษาที่โดนกันเยอะนะครับ โดนกันเป็นว่าเล่นเลย เข้ามาในหน้าแล้วกดดาวน์โหลดนะครับ พอกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟล์จาก Google Drive เราก็กดลูกศรตรงนี้เพื่อดาวน์โหลดตัวไฟล์มานะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ตรงหน้าจอเดสก์ท็อปก่อนนะครับ จะได้ง่าย กดดาวน์โหลดครับ เสร็จแล้วก็กาออกไปนะครับ หน้าตาของเจ้าโปรแกรมนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ชื่อ hiddenfile.exe ครับ วิธีใช้งานนะครับ ให้เราเอาเจ้าตัว hidden file เนี่ย เดี๋ยวเราก๊อปไปก่อนก็ได้ครับ เราจะ ก๊อปเก็บไว้หรือว่า copy ไปใส่ไว้ในไดรฟ์อื่นก่อนก็ได้นะครับ นะผมก็จะก๊อปมาแล้วก็เอาตัวของมันเนี่ยเอามาวาง นะครับ หรือ เอาไปไว้ที่ เราต้องการเลยนะ ผมจะเอามาไว้ที่ในไดรฟ์นี้ก่อน เหลือเยอะดี ครับ แล้วก็ run admin เลยครับผมคลิกขวา run admin นะครับ อ๋อ ผมนี่คือต้องมี net framework ก่อนนะครับ ถ้าใครขึ้นแบบนี้ให้กด ดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าใครไม่ขึ้นจะได้ว่าเครื่องคุณมันมี net framework อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ก็รอดาวน์โหลดตัวเฟิร์มแวร์ Net Framework แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อติดตั้งตัวนี้เสร็จแล้วแล้วก็ กด close ไปนะครับ แล้วก็คลิกขวารันขึ้นมาอีกทีนึง เขาก็จะบอก ให้เลือกนะครับ เลือกไดรฟ์ที่โดนไวรัส ให้เราไปที่ My Computer หรือ This PC นะครับ ก็ดูชื่อไดรฟ์ไว้นะครับ อันนี้ในกรณีผมเป็นไดรฟ์ F นะครับ ก็ เข้าออกแล้วก็มาเปิด โปรแกรมเลือกไดรฟ์ F กดเริ่มสแกนครับ เนี่ย หน้าต่างนี้จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ ปล่อยให้โปรแกรมทำงานไปสักพักนะครับ พอโปรแกรมสแกนเสร็จแล้ว หน้าสีดำก็จะหายไปเองนะครับ พอหน้าสีดำหายเราเข้าไปเช็คไฟล์ ในไดรฟ์ที่มันถูกซ่อนนะครับ จะมี โฟลเดอร์หนึ่งออกมานะครับ เป็น ไฟล์.0000 คลิกดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วกด continue นะครับ เป็นอย่างนี้ฮะ ครับ ข้างในก็จะเป็น ไฟล์งานของเรานั่นแหละฮะ ครับ เป็นไฟล์งานของเรา นะครับ ไฟล์คือไฟล์ปกติทุกอย่างนะครับ นี่นะฮะ ก็ พอหน้านี้แล้วก็ ใช้แอนตี้ไวรัส สแกน หรือว่าลบ ออกนะครับ ไฟล์ที่มันติดไวรัสนะถ้ามันเจอแล้วก็ให้มันลบออกนะครับผม ถ้าเป็นของ Windows ก็จะใช้ Microsoft Defender สแกนก็ได้นะครับ ก็เราก็ทำการ ก๊อปไฟล์ของเราไว้ แล้วก็ไปลบโฟลเดอร์นี้ทิ้งนะครับ ลบโฟลเดอร์นี้ทิ้งเลย ครับโฟลเดอร์นี้ไม่ได้ใช้ละ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ no threat current ก็คือไม่มีไวรัสปัจจุบันนะครับ ใครเอาไปใช้แล้วก็อย่าลืม ฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ